อ่าน้องขาวันนี้พี่ทิพย์จะมาสอนเรื่องการใช้เอ่อการเขียน สิบสอง tense นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมองดูว่าอุ้ยมันต้องมานั่งท่องนะคะ ท่องไปเรื่อยๆไม่นานก็ลืมนะคะ แต่ถ้าเรามีเทคนิคนะคะในการจำนะคะ เราจะไม่มีวันลืมนะคะ แล้วขออีกอย่างหนึ่งวันนี้สอนนะคะเราเรียกว่า knowledge คือความรู้ แต่ถ้าน้องนะคะได้เอาไปฝึกจนเกิดความชำนาญ skill นะคะ น้องจะสามารถเก็บความสามารถนี้ไว้ได้นานๆ เหมือนน้องว่ายน้ำเป็นนะคะ น้องไม่ได้ว่ายนานยังไง น้องลงไปในน้ำน้องก็ยังว่ายได้อยู่นะคะอ้าโอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะต้องมาเรียนเรื่อง present เอ่อเราจะเรียนทั้งหมด สิบสอง tense สิบสอง tense เป็นเรื่องของกาลเวลานั่นเอง กาลเวลาก็คือมีอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเรียนตั้งแต่แรกเลย ก็คือเริ่มเรียนตั้งแต่คำว่า present present มันแปลว่าปัจจุบัน past แปลว่าอดีตนะคะ แล้วก็ future เป็นเรื่องของอนาคต present past future นะคะ เวลาเราเรียนนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเออเนี่ยมันไม่เหมือนภาษาไทยนะ ภาษาไทยง่ายมากๆ ภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นอดีตเราก็แค่ใส่แล้วเข้าไปกินแล้วนอนแล้ว future เราแค่จะ ฉันจะไป ฉันจะกิน ไม่ต้องมี tense เทิร์นอะไรที่มันวุ่นวาย ภาษาอังกฤษนะคะ tense ของมันนะคะ ก็จะมีอยู่สี่อันที่เราจะต้องรู้จักก็คือ present simple นะคะ present continuous แล้วก็ present perfect นะคะ แล้วก็ present perfect con นะคะ มันก็จะมีแบบนี้ past ก็เหมือนกัน ก็จะมี past sim past con past perfect แล้วก็ past perfect con future ก็เหมือนกัน future sim future con future perfect future perfect con ทีนี้พี่ทิพย์อยากจะฝึกน้องให้หนูรู้จักการย่อ เวลาพี่ทิพย์ไปสอนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนะคะ ต้อง lecture ตาม professor ที่อเมริกาแล้วเนี่ย สิ่งที่มีปัญหาที่สุดก็คือในเรื่องของการจดไม่ทันนะคะ เขาก็จะหัดมีตัวย่อนะคะ เช่น something ก็ S T H someone ก็ S O อย่างนี้นะคะ everything อะไรเงี้ยต้องเขียนตัวย่อหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น past simple ก็มี S P M แต่ย่อทุกครั้งก็ใส่จุดลงไปนะคะ continuous perfect นะคะ แล้วก็ perfect con นะคะ เดี๋ยวหนูค่อยเขียนตามนะคะ ต่อไป future future ก็มี future simple future con future perfect แล้วก็ future perfect con นะคะ เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็พี่จะบอกให้ว่านี่คือภาพรวมนะคะภาพรวมก็คือเราจะต้องจำนี้ทั้งหมดแต่คราวนี้นะคะถ้าให้น้องท่องทั้งหมดน้องคงเหนื่อยแน่ๆนอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ทิพย์จะให้น้องท่องแค่สี่อันนอกนั้นเดี๋ยวจะแปลงให้อีกแปดอันกลายเป็นสิบสองโอเคนะคะ ขอฝากแค่สี่เท่านั้นให้พวกเราหัดจำกันนะคะนั่นคือ present simple present simple ก็คือ subject นะคะ subject ปกติจะเขียน S U B J จุดนะคะแล้วก็บวก verb ช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es นะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอเราครั้งต่อไปขออนุญาตเขียน s เฉยๆนะคะทีนี้หนูดูนะคะใน verb ในเมื่อไหร่เติม es ก็มีอะไรบ้างคะ s S S S H C H X O นะคะตามด้วย E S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  H C H X O เช่น kiss นะคะจูบเติม E S teach สอนเติม E S miss คิดถึงเติม E S touch แตะเติม E S อย่าลืมนะคะห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ต่อไป present continuous ถ้าหนูไปทั่วไปโดยปกติแล้ว present continuous ของหนูจะประกอบไปด้วย subject บวก verb to be บวก verb เติม ing คราวนี้จะบอกว่า verb to be เนี่ยมันจะเป็นทั้ง is am are was were อย่าไปท่องอีก verb to be เพราะมันจะทำให้เราจะต้องมานั่งทึกอีกชั้นนึกอีกชั้นหนึ่งว่าเอ๊ะว่าถ้าเป็น present จะเป็นอะไรให้หนูเขียนลงไปว่า is am are ได้เลยเหมือนบะหมี่สำเร็จรูปพร้อมกินเลยนะคะแล้วตามด้วย verb เติม ing is am are บวก verb เติม ing present perfect present perfect ก็คือ subject นะคะบวกด้วย have หรือ has ตามด้วย verb ช่องที่สามนะคะ present ทั้งหมดเลยคือปัจจุบัน present simple ก็เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอเป็นนิสัยเป็นจริงนะคะ present continuous จะมีลักษณะของการแปลว่ากำลังเช่นฉันกำลังพูดกำลังนอนกำลังเดินกำลังสอนกำลังเรียนนะคะ perfect คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันแล้วมีแนวโน้มต่อไปในอนาคตใช้ since และ for นะคะส่วน perfect con con นะคะมันผสมกันระหว่าง perfect กับ perfect con นะคะก็คือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและปัจจุบันก็ยังกระทำอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะเวลาทำนะคะให้น้องจำแบบนี้นะคะ perfect เหมือนกับเป็น Mister Perfect แต่งงานกับ Missus Con นะคะแต่เอาไม่ใช่ Missus ต้องเป็น Miss Con เอ่อ Missus Con ถูกแล้วก็คือแต่งงานแล้วคือ Missus Con เขาเป็นแม่ม่าย Mister Perfect ก็เป็นพ่อม่ายแต่ต่างคนต่างมีลูกติดดูนะคะเวลาเราเอาลูกติด Mister Perfect คือเอาตัวหน้านะคะหนูก็ใส่ข้างหน้ามาเป็น have กับ has นะคะ ส่วน Missus Con เอาตัวหลังนะคะ ก็เอา verb ing มาตรงนี้นะคะ นี่ก็คือลูกติดของแต่ละคนนะคะ perfect เอา have has con เอาตัวหลัง perfect เอาตัวหน้า เป็น verb เติม ing ลูกฉัน ลูกเธอ ตรงนี้กลายเป็นลูกเราค่ะ นี่ลูกเรา ลูกเรา ลูกเราคือลูกผสม ผสมระหว่าง verb to be กับ verb ช่องที่ สาม verb to be ที่เป็น verb ช่องที่ สอง คือ was กับ were verb ช่องที่ สาม คือ been เราได้มาแล้วลูกลูกลูกของเราก็คือ been ลูก been นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น have has บวก been บวก verb เติม ing นะคะ เพราะฉะนั้นท่องแค่ สี่ อันนี้นะคะ พอเราท่อง สี่ อันแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่จะแตกให้อีกเป็น สี่ อัน พอเราเรียนพอเราดูวิดีโอชุดนี้กับพี่ทิพย์นะคะ พอเรียนถึงตรงนี้หนู pause ไว้ก่อนก็ได้ หนูรีบเขียนบนกระดาษจนกว่าจะจำได้นะคะ เขียนลงไปเลย subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง subject บวก is am are บวก verb เติม ing subject บวก have has บวก verb ช่องที่ สาม แล้วก็ subject บวก have has บวก been บวก verb ing.